ในปี สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งที่ได้สะท้อนภาพความพร้อมของยุทธพลทางอากาศของ Royal Thai Army กับเฮลิคอปเตอร์หนักรุ่น Boeing CH สี่สิบเจ็ด Chinook ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในตัวเอกของยุทธวิธีด้านลำเลียงและสนับสนุนทางอากาศ โดยเฉพาะในภารกิจที่หนักหน่วงเช่นการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์หรือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ห่างไกล หรือลุยภูมิประเทศยากลำบาก ซี เอช สี่สิบเจ็ด หรือที่รู้จักทั่วไปในชื่อ Chinook เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบใบพัดคู่แบบตั้งเรียง tandem rotor ที่ได้รับการยืนยันว่าใช้งานได้หลากหลายอย่างสูง ตั้งแต่การลำเลียงทั้งภายในและภายนอกรูปแบบ sling load การส่งกำลังพล การอพยพผู้บาดเจ็บ งานสนับสนุนระยะยาวในพื้นที่ห่างไกล และภารกิจพิเศษอื่นๆ ความโดดเด่นของรุ่นนี้นอกจากโหลดมากแล้วยังสามารถขึ้นบินในระดับความสูง สูงถึงประมาณ สองหมื่น ฟุต และร่อนลงในพื้นที่ซับซ้อนได้ดี สำหรับกองทัพไทยแล้วแม้ว่าเวอร์ชั่นที่ไทยมีจะไม่ใช่รุ่นล่าสุดๆ Block ไอ ไอ ที่กำลังผลิตกันในสหรัฐอเมริกา เช่นของ Boeing แต่ตัวเครื่องรุ่นเดิมก็ได้พิสูจน์ตัวเองอย่างยาวนานในบทบาทที่ท้าทายของภูมิประเทศและภูมิอากาศไทย ไทยเริ่มรับรุ่น ซี เอช สี่สิบเจ็ด เข้าประจำการในกองทัพบกไทยตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยรุ่นดีมีลำดับบันทึกตัวเลขหางเช่น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เก้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบสอง และอื่นๆที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแม้ว่าข่าวคราวล่าสุดอาจไม่พบการลงทุนสั่งซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเปิดเผย แต่การที่ไทยใช้ ซี เอช สี่สิบเจ็ด อยู่จนถึงปัจจุบันแสดงให้เห็นว่า กองทัพบกเลือกเปลี่ยนแปลงให้เหมาะกับต้นทุนและภารกิจของตัวเอง โดยใช้รุ่นที่เชื่อถือได้และมีเครือข่ายซ่อมบำรุงที่รองรับแล้ว ภารกิจสำคัญของ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ในกองทัพไทยนั้นครอบคลุมทั้งด้านรบและด้านสนับสนุน เช่นในปี สองพันยี่สิบสาม กองร้อยของกองทัพบกไทยฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกา ภายใต้ชื่อ Hanuman Guardian สองพันยี่สิบสาม ณ จังหวัดลพบุรี โดยมีภาพทหารไทยเดินออกจาก ซี เอช สี่สิบเจ็ด ในการปฏิบัติการลำเลียงแบบปฏิบัติการทางอากาศ Air Assault และยังมีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการบินและการซ่อมบำรุงกับหน่วยงานของสหรัฐในรูปแบบ Subject Matter Expert Exchange เอส เอ็ม อี อี สิ่งเหล่านี้ช่วยยืนยันว่า ซี เอช สี่สิบเจ็ด มีบทบาทที่มากกว่าแค่ เครื่องบินลำเลียง แต่ยังเป็นเสาหลักขององค์การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพของกองทัพบกไทย แม้ว่าในต้นทุนด้านงบประมาณไทยอาจไม่สามารถอัปเกรดเป็นรุ่นล่าสุดๆได้ทันที แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะว่ารุ่นที่ไทยมีนั้นถูกสร้างขึ้นใหม่โดยตรง ไม่ใช่การดัดแปลงจากรุ่นเก่า และสามารถรองรับภารกิจในพื้นที่ยากลำบากของไทยได้ เช่นพื้นที่ภูเขาเกาะหรือป่าซึ่งเป็นบทบาทที่เหมาะสมกับความสามารถของ ซี เอช สี่สิบเจ็ด โดยเฉพาะในด้านการโหลดหนักและการขึ้นลงในพื้นที่จำกัด ในขณะที่รุ่นใหม่อย่าง ซี เอช สี่สิบเจ็ด เอฟ Block ไอ ไอ กำลังถูกผลิตและส่งมอบให้กองทัพสหรัฐอเมริกาเพื่อรองรับยุทธศาสตร์ เร็วหนักและมีทางเลือกมากขึ้น โดยเพิ่มน้ำหนักแบบ Gross Weight ระยะทำการ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ไทยอาจยังไม่อยู่ในกลุ่มผู้ซื้อผู้นำในเวอร์ชันนี้ แต่ก็สามารถรอการพิจารณาในอนาคตได้เมื่อมีงบประมาณและความจำเป็นเพิ่มขึ้น บทบาทของ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ในไทยยังรวมถึงการสนับสนุนภารกิจมนุษยธรรมและภัยพิบัติ เพราะไทยเองมีภูมิประเทศที่หลากหลายและมักเผชิญกับภัยธรรมชาติ เช่นอุทกภัยดินถล่มหรือไฟป่าซึ่งเครื่องบินลำเลียงหนักเช่นนี้สามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลและช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงกับข้อความที่ว่าไทยและสหรัฐอเมริกา มีการแลกเปลี่ยนด้านการช่วยเหลือภัยพิบัติในกรณีของเครื่องบินลำเลียงหนัก สำหรับผู้ชม YouTube ที่สนใจคลิปเกี่ยวกับ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ของไทยควรให้ความสนใจกับจุดเด่นต่อไปนี้ ความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารและยุทโธปกรณ์ การทำงานในพื้นที่สูง ภูเขา เกาะ วิธีการขึ้นลงแบบแรมด้านท้ายที่สะดวกวิธีที่กองทัพไทยใช้ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ร่วมกับกำลังราบหรือหน่วยพิเศษในภารกิจลำเลียงและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว รวมถึงการใช้ร่วมกับ Joint Exercise ต่างชาติซึ่งช่วยเพิ่มความเชื่อมโยงระหว่างกองทัพไทยกับพันธมิตร โดยสรุปแม้ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพบกไทยจะยังเป็นผู้ใช้ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ในเวอร์ชั่นที่อาจไม่ที่สุดของสายผลิต แต่ความสามารถของเครื่องรุ่นนี้ยังคงสูงและเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศไทย ทั้งในด้านยุทธวิธีและด้านสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายกำลัง การดำเนินงานในพื้นที่ยากลำบาก หรือการช่วยเหลือประชาชนในช่วงภัยพิบัติ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หากงบประมาณและนโยบายเปิดทางไทยอาจจะก้าวสู่เวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นเพื่อเสริมสร้างความพร้อมทางอากาศให้ทันยุคสมัยต่อไป